วันนี้กูจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมพวกมึงถึงต้องเก่งนะกูจะบอกให้นะเวลามึงพูดกับใครก็ตามหรือมึงคุยกับใครก็ตาม เขาฟังมึงเนี่ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาจะ judge มึงนะอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะ judge มึง พวกมึงดูกูอยู่ตอนเนี้ยนะเหตุผลที่พวกมึงฟังกูเพราะอะไร เพราะกูจบจาก Cambridge University ถูกไหมเพราะกูได้ IELTS แปด เพราะกูสอบได้ Top Thailand Physics A Level กูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลข A Level หลายตัวนะถ้ากูเป็นคนที่เรียนโง่ๆคนหนึ่งมหาลัยธรรมดาคนหนึ่งมาพูดกับมึงอย่างเงี้ยมึงจะฟังกูไหมพูดเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนที่กูพูดอยู่ตอนเนี้ยไม่ฟังถูกไหมอ่ะพวกมึงจะบอกไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรฮะถูกไหมที่กูสอนเรื่องการจดโน้ตวิธีการเรียนมึงจะฟังกูไหมก็ไม่ถูกไหมมึงจะไม่เชื่อกูเลยเพราะฉะนั้นนะเวลาที่มึงเป็นคนเก่งนะเว้ยมึงคุยกับใครอ่ะเขาจะให้ความสำคัญมึงเขาจะให้คุณค่ากับมึงเขาจะฟังมึงจริงๆหลายคนบอกไม่พี่เขาให้ความสำคัญคนรวยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคนเก่งถูกต้องเลยนะแต่กูถามหน่อยมึงรวยไหมล่ะถ้ามึงรวยนะมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่บ้านชิวๆแต่ถ้ามึงไม่รวยสิ่งที่มึงต้องทำคือมึงต้องเก่งมึงถึงจะอยู่ในสังคมแล้วมึงถึงจะมีคุณค่าถ้ามึงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เก่งไม่รวยไม่มีเหี้ยอะไรดีมึงก็จะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจมึงหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่ามึงอยากจะเป็นคนที่เฮ้ยคนอื่นคุยด้วยแล้วสนุกว่ะเฮ้ยคนอื่นคุยด้วยแล้วเฮ้ยได้ความรู้ว่ะคนอื่นอยากจะอยู่กับมึงว่ะอยากจะชวนมึงไปกินข้าวว่ะอยากจะชวนมึงมาเล่นด้วยว่ะอยากจะชวนมึงไปไหนมาไหนเนี่ยมึงก็ต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่าขึ้นมามึงก็ต้องเก่งอะไรสักอย่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะเว้ยถ้ามึงเป็นคนที่ยังไม่มีอะไรดีในชีวิตสิ่งที่มึงทำได้ตอนนี้คือลงเวลาไปในสิ่งที่มึงอยากจะเก่งอย่างเต็มที่